โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส่วน Channel กันในเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest นั่นเองนะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดู ID ใหม่ของผมในเซิร์ฟเวอร์ที่ 616 นั่นก็คือ ID นี้เลยนะครับ ID อันดับที่ 1 ของเซิร์ฟนั่นเองนะครับหรือว่าในชื่อเดิมมีชื่อว่าบารอมนะครับตบมือ ก็ ID นี้มีพลังอยู่ที่ 47,49,000 ครับซึ่งทิ้งห่างจาก ID หลักที่ผมได้ทำการปั้นเองกับมือแบบสดๆตั้งแต่0จนถึง 26 ล้านเมื่อวานนี้นะครับก็คือยังไม่ได้ดันพลังต่อเราก็จัด ID ใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็อาจจะสงสัยเอ้ยทำไมอยู่ดีๆถึงได้มาเล่นใน ID ของคุณบอมแล้วทำไมถึงเปลี่ยนชื่อทำคอนเทนต์หรือเปล่าต้องบอกว่านี่ไม่ใช่คอนเทนต์ที่จะเอามาถ่ายคลิปนะครับแต่นี่คือ ID ใหม่ของผมแบบจริงๆ เนื่องจากว่าใครที่ยังไม่ได้ทันข้อมูลข่าวสารก็คือตามที่ผมและคุณบอมได้คุยกันในกลุ่มไลน์ก็คือวันนี้คุณบอมเขาได้ทำการเลิกเล่นเกม ในเซิร์ฟ 616 แล้วเนื่องจากว่าคุณบอมไม่มีเวลาว่างแล้วก็ไปเล่นเกมอื่นๆนะครับผมก็เลยเป็นคนรับช่วงต่อจากคุณบอมเองเพราะตอนแรกคุณบอมก็คือแบบ จะทำการปล่อย ID นี้ร้างโดยที่ไม่เล่นไม่ขายนั่นคือปล่อยทิ้งไว้เฉยๆเลยผมก็เลยอะไหนๆก็คุณบอมจะทิ้งแล้วผมก็ขอยืมมาทำเป็นคอนเทนต์ในช่องละกันนะแล้วก็เอา ID เนี่ยเป็นเหมือนแบบ guideline ให้กับ ID เล็กของผมนั่นเองนะครับเนาะตัวนี้ก็คือจะกลายเป็น ID เล็กผมแล้วนะส่วนตัวหลักก็คือจะเป็นตัวนี้ก็คือเป็นตัวสัวน้อยยกกำลังสองนะครับจริงๆตอนแรกผมจะตั้งว่าสัวน้อยเศษ1/9นะครับเพราะว่าคือสิ่งที่ผมได้ทำการเติมเข้าไปใน ID หลักของผมอันเก่านะมียอดเติมน้อยกว่า ID คุณบอมถึง10เท่านะครับก็คือคุณบอมเติมเยอะกว่าผม10เท่าตัว ก็บอกเลยนะครับว่าใครที่อยากจะไปดู ID ของผมแล้วก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ผมหน่อยละกันนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest เลยนะครับที่แสนจะถูกและรวดเร็วผมขอแนะนำนี่เลยขั้นเทพร้านบริการเติมเกมมือถือที่โคตรจะถูกไม่ว่าจะเป็นเกม RoV Free Fire หรือแม้กระทั่ง PUBG Mobile ร้านเขาก็มีทุกคนเลือกกันอย่างมากมายและที่สำคัญเลยร้านเนี่ยเติมเร็วมากอย่าลืมไปใช้บริการกันได้เยอะนะที่สำคัญเลยอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องสน Channel ด้วยนะครับเขาจะได้เป็นสปอนเซอร์ให้ช่องเราไปนานๆนะ ทำให้คนได้เห็นนะอันดับค่าพลังของตัวละครก็อยู่อันดับที่1ของเซิร์ฟนะครับการผ่านด่านก็อยู่อันดับที่1นะครับเลเวลทิ้งห่างแบบ2เลเวลเลยนะแล้วคือแบบถ้าเกิดเทียบกับ ID ผมคือทิ้งห่าง3เลเวลนะครับก็คือบอกเลยว่าพลังนี่คือห่างกันแบบสุดๆเลยนะครับแล้วก็อันดับตัวละครอันดับที่1ของเซิร์ฟนะมีพลังอยู่ที่12,600,000นั่นคือเจ้าตัวละครแฟตประกายแสงตัวนี้เลยนะครับตัวละครไฮไลท์ที่และหลายคนน่าจะเคยเห็นผมรีวิวลงไปในช่องแล้วนั่นก็คือแฟตประกายแสง part 3 คนเดียวในเซิร์ฟ 616 นะครับ แล้วก็ในโซน 600 ก็น่าจะมีแค่คุณบอมคนเดียวที่ทำแฟตสุดขนาดนี้นะครับ ก็อาวุธปลุกตื่น 4 ดาว ตราเฉพาะ 4 ดาวนะครับ ของแดงก็คือทำไปแล้วทั้งหมด 4 อันนะครับ ก็คือสลับแฟตประกายแสงเหลือเพียงแค่หาช่องนี้เนาะที่เป็นโจมตีความเร็ว สีแดงชุดเซตพลังไฟนะครับให้ครบกับตัวอื่นนะคือถ้าเกิดหาได้ก็คือจะครบ 4 เซตเลยนะเพิ่มพลังขึ้นมาได้อย่างมากนะครับ ตรงนี้ก็พลัง 12 ล้านนะส่วนตัวหลักผมมีพลังอยู่แค่8ล้าน4นะครับก็คือห่างอยู่ประมาณ 4 ล้านนิดๆนะครับ ก็ถือว่าทิ้งห่างมากๆเลยนะครับ แล้วก็กิวอันดับที่ 1 นะครับ ตรงนี้ก็ตัวรองผมขอเรียกว่าตัวรองแล้วกันเนาะตัวรองผมก็เป็นหัวกิวอยู่นะครับและหลายคนขอเข้ากิวคือต้องบอกก่อนว่า <laughs> คือผมรับไม่หมดจริงๆนะครับ เพราะว่าดูเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูดีกว่านะไม่ใช่ว่าผมไม่อยากรับแต่คือ มันเต็มทุกคนต้องเข้าใจผมด้วยนะคือ ผมพยายามเคลียร์คนให้แล้ว แล้วก็แบบก็มีบางคนที่ แบบไม่ว่างก็ไม่ on 1วัน แต่ว่ามีเหตุผลผมก็ยังไม่กล้าเตะนะครับ แต่คนที่แบบไม่ on เลยผมก็เตะให้แล้วอย่างคนนี้เนี่ยไคเซอร์นี่คือไม่ on มา 2 วันแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ถ้าเกิดว่าวันนี้ยังไม่ on อีกก็คงจะเคลียร์คนให้อีกแล้วก็จะมีที่ว่างนะส่วนใครที่รอเข้ากิวอยู่ก็รอขอกันเข้ามาได้เลยนะครับตรงนี้ผมก็พยายามไล่ตอบทุกคนอยู่นะแต่คือมันเยอะมากๆจริงๆนะผมก็อาจจะไม่ได้ตอบบางคนที่ทักมาขอเข้าในช่วงที่มันเต็มนะต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับอ่ะค่อนข้างที่จะนอกเรื่องกันพอสมควรเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวละครดีกว่านะน่าจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนอยากจะเห็นว่า ID ที่เติบโตขนาดนี้เนี่ยมันจะมีตัวละครเยอะแค่ไหนกันเชียวนะครับแล้วก็เปิดมาแบบเห็นหลักๆเลยนะครับ Full UR นะครับใช้คำว่า Full UR ได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือให้ดูที่สมุดบันทึกตัวละคร UR เลยครับ คือมีเกือบครบทุกตัวนะ จะไม่มีก็ไม่มีแค่ 7 ตัวละครนะครับ จริงๆใช้คำว่าไม่มี 6 ดีกว่า เพราะว่าตอนนี้คือ G4 ก็คือมีลูกแก้วแล้วนะครับ นี่นะ มีลูกแก้ว G4 อยู่ในคลัง ถ้าเกิดอยากจะทำก็คือทำได้เลยนะครับ ตรงนี้แล้วก็มี ตัวละครอะไรอีกที่ยังไม่มีในดีนี้มี SSR พัด5ตัว มี UR อยู่ 9 ตัวนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวไปดูกันที่ค่าพลังดีกว่านะครับ ดูในสมุดภาพแล้วมันไม่ค่อยเห็นภาพเนาะก็ตัวแรกที่เห็นหลักๆเลยคือแฟลชประกายแสง ต่อมาก็เป็นยุงนะครับ ยุง passive 2อาวุธ 4 ดาวนะ แฟดก็ 4 ดาวโกเกสึอาวุธ 3 ดาวประมาณนี้เลย แล้วก็ passive 2เหมือนกัน ตรงนี้ส่วนต่อมาก็เป็นเฮลไฟเฟม passive 2อาวุธ 3 ดาว ตรา 3 ดาว เจนอสอาวุธ 4 ดาวนะครับ ตรงนี้แล้วก็ตราเฉพาะ 3 ดาวนะ passive 1จริงๆต้องบอกว่าทำขึ้น passive 2ได้เพิ่มขึ้น 3 ได้เลยนะครับเพราะว่ามีลูกแก้ว 3 ลูกนะ ตรงนี้ขาดอีกแค่ลูกเดียว ก็สามารถทำเจนอสขึ้น passive 3ได้แต่คิดว่าผมน่าจะไม่ได้ทำเจนอสขึ้น passive 3เนื่องจากว่าตัวมัน เอาไปลงทีมรองอ่ะผมว่าผมทำให้ทีมหลักมันเก่งๆน่าจะดีกว่านะครับแล้วก็มี core หลักเป็นโบรอสนะครับ passive 1นะอาวุธ item เฉพาะ3ดาวนะสามารถทำขึ้น4ดาวได้นะคือมีอาวุธในคลังดองไว้รออยู่แต่คิดว่าน่าจะทำ G4 เอามาเล่นทีมรองแล้วก็แบบทำ damage ต่อเนื่องนั่นเองนะครับเอามาเล่นคู่กับตัวละครฟูบุกิในอนาคตนะครับที่ผมลองวางแผนไว้นะแล้วก็มีตัวละครต่อมาเป็นซุยริวลูกรักนะครับที่ ID หลักอันเก่าผมก็ยังไม่มีเนื่องจากว่าผมเอาแค่โบรอสนะซุยริวก็คือไม่ได้เอาตรงนี้ซุยริวก็อาวุธ3ดาวสามารถทำขึ้น4ดาวได้แต่ว่าคงจะไม่ทำนะครับแล้วก็ตัวที่สำคัญที่สุดเลยก็คือคิง passive 1อาวุธเฉพาะ3ดาวนะตัวนี้คือน่าจะพอๆกันทุกคนนะเพราะคือมันเป็นกิจกรรมเติมเนาะ แล้วก็นี่อีกหนึ่งตัวละครที่ ID หลักผมไม่มีนะครับเจ้าตัวละคร Sonic UR นะคือผมพยายามหา Sonic SSR แล้วหายังไงก็หาไม่ได้นะคือดวงไม่ได้จริงๆคือดวงคนมันจะไม่ได้นะแต่ ID ของคุณบอมก็มีนะไอเทมเฉพาะ3ดาวนะครับตรงนี้แล้วก็มี Super Android Dark Child ด้วยที่ได้จากการเป็นอันดับ1กิจกรรมสุ่มตั๋วแดงช่วงเซิร์ฟเปิด2สัปดาห์แรกมันนะผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็มีเกเรกันชุบโกเกสึโกลิบาสแฟตประกายแสงนะครับส่วนยอดเติม น่าจะเปิดได้แล้วคิดว่านะเพราะมันเป็น ID ของผมแล้วตอนนี้เพราะคือคุณบอมก็คือไม่เล่นแล้วนะครับตรงนี้ยอดเติมเผื่อใครที่แบบสงสัยนะเพราะว่าตอนที่เคยรีวิวไปช่วงเซิร์ฟเปิดแรกๆตอนนั้นคือมียอดอยู่แต่ว่าปิดยอดไว้นะตอนนี้คือยอดที่ทุกคนเห็นก็คือตามที่คนเห็นตรงหน้านี้เลยนะครับยอดเติม 92,302 แบงค์ตกเฉลี่ยแบงค์ละ5บาททุกคนก็ลองคูณเข้าไปดูนะครับตรงนี้นะก็คือบอกกันเลยนะครับว่า ID ของคุณบอม ID หนึ่งนี่คือแบบซื้อบ้านได้เกือบหลังนึงเลยนะ <laughs> ก็คือแบบทุกอย่างก็คือรับหมดแล้วตรงนี้ตรงของรางวัลเติมต่างๆนานาก็คือรับเรียบร้อยแพ็คก็คือเหมาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้บอกเลยว่าสุดจัดๆนะแล้วก็ตอนนี้คือมีวงล้อเข้ามาด้วยเป็นวงล้ออะตอมิกเกลวินแล้วก็เฮลไฟเฟมนะส่วนตัวผมน่าจะไม่ได้สุ่ม หรืออาจจะสุ่มแต่ผมขออนุญาตคิดดูก่อนคือถามว่าเอาเกลวินมาเก่งไหมเก่งแต่สำหรับใครที่มีโซนิกอยู่แล้วผมว่าอาจจะไม่จำเป็นนะครับค่อนข้างที่จะ ดีอยู่แล้วสำหรับเจ้าตัวละครโซนิก UR เพราะมีอาวุธด้วยเนาะตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปนวดใครสักคนหนึ่งดีป่ะนี่เลย นวดถ้าเกิดจะนวดใช่ไหมเราต้องนวดตัวละครตัวเองนะครับนี่เลยสัวหนุ่ย <laughs> ขออนุญาตเลยนะครับสัวน้อยตบสัวน้อยไปลองสักหน่อยหนึ่งรอบนะครับ20เพชรเปไปนะเพราะว่า ตรงหน้าอันดับลานประลองผมไม่ได้ใส่ทีมเต็มไว้นะครับผมก็เลยลอง test ในนี้ละกันนะครับสัวน้อยปะทะสัวน้อยใครจะอยู่ใครจะไปนะครับไม่น่าจะต้องถามนะ เกมเปิดมาปาดไปหนึ่งที70ล้าน damage จากแฟลชประกายแสงแล้วทีมตรงข้ามสวนคืนกลับมาที่ ID ผม31ล้าน damage แล้วยังไงจังหวะนี้ active โจมตีไปมับเข้าให้5 target 67ล้าน damage แล้วก็ไปอีกหนึ่งทีครับไล่โจมตีจาก passive คิงนะครับ70 ล้านใส่แฟตตัวเดียวนะทีมผมนี่คือเลือดหมดแล้วนะ6ตัวละครแล้วก็ไล่โจมตีต่ออีกหนึ่งทีฮะ ปาดเข้าไปจากกลยุทธ์ดอกนี้บอกเลยว่าเจ็บเจ็บจุกๆแล้วทีมตรงข้ามก็ไล่คืนกลับมาฮะดอกนี้ปาดมา8ล้าน damage ไม่เข้าเลือดเลยนะครับแล้วก็ active โจมตีกลับมามาบเข้าให้1ที41ล้าน damage ตรงนี้แล้วก็ไล่โจมตีต่อจากดาบชั้นเลิศนะครับมาบเข้าให้61ล้าน damage นะทำให้ทีมผมติดไม่เอาทอไป2ตัวละครแล้วก็ไล่โจมตีคืนออกไปฮะ1 target 8ล้าน damage นะจังหวะนี้แล้วก็ตามด้วยคิง ยุงไม่ใช่คิง170ล้าน ผมบอกเลยนะครับว่าโดนทีเดียวนี่คือมีขนลุกเลยนะครับยุงนี่คือแรงมากๆเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยเฟย่าเปลวเพลิงครับดอกนี้จ้วงมา1ทีนะครับคาถาเพลิงโอลิมปัส30ล้าน damage แล้วก็โดนปาดมา มับก็ให้33ล้าน damage ติดไม่ยอท้อไป3ตัวละครนะครับแต่ว่าเพิ่งเป็นไม่ยอท้อครั้งแรกนะคงจะไม่มีปัญหาอะไร แล้วทีมผมก็ปาดคืนกลับมาใส่ทีมผมอีก26ล้าน damage นะครับบอกเลยว่าไม่เข้าแฟดเลยนะแฟดนี่คือมีเลือดเหลืออยู่13หลอดขาวนะครับคือ อย่างถึก แล้วก็ปาดมา56ล้านแล้วก็คิงฮิวเลือดขึ้นมา บืบก็ให้มันอะไรวะมันมานั่งดูทีมตัวเองตีกันเอง <laughs> แปลกไหมซาดิสป่ะผมว่านั่งดูทีมตัวเองตีกันเองนะครับโยนดาบปักไป8ล้านเรียบร้อยครับส่งยุงลงไปนอนเทงเต้งแล้วก็คิงเอนจิน buff กระหน่ำให้กับเพื่อนในทีมนะครับตรงนี้ แล้วจังหวะนี้ปาดมามาบเข้าให้53ล้าน damage นะแต่ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะทีม ID ที่ผมปั้นเองอ่ะก็คือสามารถทำให้ทีมของคุณ อดีตของทีมบูนบอมติดไม่ย่อท้อได้นะแต่ก็โดนปาดสวนมา1 target 100ล้าน โอ้โห โดนแค่ target เดียวนี่คือล่อผม100ล้านเลยนะครับเนาะสำหรับแฟต passive 3เจ็บๆจุกๆเลยแล้วก็ขึ้นเทเลกระแทกไป21ล้านนะครับแล้วก็โดนไล่ปาดคืนกลับมา มาบเข้าให้เรียบร้อยไหมน่าจะแพ้แล้วล่ะนะขออนุญาตข้ามเลยแล้วกันนะครับตรงนี้ก็จบไปแบบโคตรจะชิลนะครับ damage ที่ทำได้ก็900ล้านเลยนะครับคือต่างจาก ID ผมที่สามารถทำ damage ได้เพียงแค่400ล้านถึงเท่าตัวนึงเลยนะครับล่อไป900ล้านเลยนะ แล้วก็โดน damage มา700ล้านทีมเราก็คือถือว่าสูสีพอสมควรอยู่นะครับทีม ตัวหลักตีไป900ตัวรองตีมา700นะครับก็คือห่างกันอยู่ราวๆ200กว่าล้านนะก็คือประมาณแฟตปาด3ที4ทีประมาณนั้นนะครับ รับของไปรับของไปนะครับก็ วันพรุ่งนี้ก็น่าจะมีการลงศึกดวลนะครับคิดว่าน่าจะ stream หรือเปล่าไม่ชัวร์นะดูก่อนถ้าเกิดว่าผมกลับบ้านมาทันก็น่าจะ stream ให้ทุกคนดูนะครับก็อยู่อันดับที่1ของเขตนะครับตัวนี้ส่วนตัวละครที่เขาเรียกว่าอะไรตัวละครรองผมก็อยู่อันดับที่1เขตล่างเหมือนกันนะครับตัวนี้คือเป็นที่1ทั้ง2เขตเลยนะครับแล้วก็ เหมือนจะหาคุณโซเอ็กไม่เจอหรือเปล่าหรือเปลี่ยนชื่อก็ไม่รู้นะครับก็คือเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งนะ แต่เห็นได้ข่าวมาแว่วๆว่ามีการเปลี่ยนโซน ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมีการเปลี่ยนโซนนะไล่จากเซิร์ฟ 616 เป็นต้นไปมั้งหรือไม่ก็ 615 นะเป็นต้นไปถึง 620 นะเพราะว่าตอนนี้คือไม่เห็นคุณโซเอ็กคุณโซเอ็กก็น่าจะไปเอาแชมป์อยู่ 600 ถึง 613 แหละไม่รู้เหมือนกันนะว่าโซนถึงไหนบ้างนะใครที่อยู่โซนเซิร์ฟ600 ต้นๆที่ไม่ใช่เซิร์ฟ615 บอกผมทีนะครับว่าเจอกันหรือเปล่าสำหรับคุณโซเอ็กในเซิร์ฟ613นั่นก็คือไอดีเก่าของคุณลินนะ เอามากันต่อที่ rune สักหน่อยละกันนะครับสำหรับ rune ที่ให้พลังเยอะที่สุดในเกมนะตอนนี้ก็คือ rune อมตะสีแดงนะก็คือ 2 ดาวนะตรงนี้ ก็สำหรับ rune อมตะก็คือ 2 ดาวแล้ว แล้วก็มีการฝังเม็ด gem 3 ดาว 2 ดาว 3 ดาวนี่คือเม็ดหนึ่งนี่คือให้พลังเยอะมากนะผมลองใส่ทุกคนดูนะครับ 1 เม็ดใส่เข้าไป ปื๊บ rune อัญมณี 1 เม็ดให้พลัง2,900,000แล้วก็มี rune ดาบตัวนี้นะครับ3 ดาว โอ้โห rune ดาบ3 ดาว มี rune อะไรอีกมี rune หัวใจ rune หัวใจ1 ดาวนะครับตัวนี้คือน่าจะไม่ได้อัพ นะครับก็ใส่ฝังไปเป็นป้องกันอันนี้2 ชิ้นเลยนะครับคือค่อนข้างสวยนะแล้วเป็น rune แบบ เพิ่ม พลังโจมตีด้วยนะแล้วก็เพิ่ม damage ลานประลองด้วยนะตรงนี้คือบอกเลยว่าสวยจัดๆเลยนะสำหรับเม็ด gem ที่ใส่เข้ามานะแล้วก็ตัวอื่นๆก็ตามนี้นะครับมี rune คมดาบเลเวล2นะครับแล้วก็ที่เหลือน่าจะไม่ได้อัพเลยนะจะอัพคมดาบให้แบบปักแรงๆนะครับตรงนี้ส่วนกลยุทธ์ก็ตามนี้ละการเปิดให้คนดูคร่าวๆนะคือบอกเลยว่าทองอร่ามตาเลยนะครับตรงนี้อาจจะไม่ได้เจาะลึกมากมายเท่าไหร่นะเพราะว่ามันค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับตรงนี้คือมันต้องไปนั่งปรับนั่งจูนเพื่อแก้ไขแล้วก็แก้กันไปแก้กันมาต่างๆนานานะไม่มีตายตัวนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับทางส่วนของ ID ใหม่ของผมใน ID เก่าของคุณบารอมนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นผู้สานต่ออย่างเต็มตัวแล้วนะครับตอนนี้ก็น่าจะมีอะไรก็คงจะเติมลง ID นี้ส่วน ID ที่เป็น ID เก่าผมตัวนี้นะครับก็ น่าจะไม่ได้เติมนะครับ ID นี้ต้องบอกก่อนว่าผมเชื่อมเมลไว้นะก็คือเสียดายมากอยากจะขาย ID นี้เหมือนกันนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครแบบรับได้นะครับการันตีความปลอดภัยโดยผมที่ผ่านการซื้อขายกับคนดูมาแล้วค่อนข้างเยอะนะครับที่เป็น ID เชื่อมเมลด้วยนะ <laughs> ID เชื่อมเมลขายไปประมาณ3อันมั้ง 3-4 อันนะก็คือการันตีความปลอดภัยได้จากลูกค้าที่ซื้อไปนะก็คือใครสนใจ ID นี้ทักมาได้ละกันนะเดี๋ยวให้ราคาคนกันเองเลยนะครับแล้วก็ยอดเติม ID นี้โอ้ไม่บอกแล้วกัน <laughs> เอาไม่บอกแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าตามที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปว่าผมเติม น้อยกว่า ID นี้ ID นี้10 เท่า ID นี้เติมเยอะกว่า ID แรก10 เท่านะครับก็ลองไปคำนวณกันดูแล้วกันนะว่า ID ที่ผมเติมมาจนถึงอันดับ2ของเซิร์ฟเนี่ยมีพลังเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับการรีวิวนะผมก็คงต้องขอจบลงประมาณนี้ก่อนนะครับคิดว่าถ้าเกิดว่ารีวิวมากไปกว่านี้อาจจะไม่เป็นผลดีมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ต้องที่ร้านขั้นเทพนะครับ See you บ๊ายบายจุ๊บๆนะครับทุกคนเจอกัน